ตอนนี้ก็เจียนตีนวงกบเนาะ ที่ใส่วงกบก่อนแล้วใส่บานประตูตำแล้วผู้บัตรใส่บานผู้
แล้วออกกำลัง
เอาเข่าทางนี้ เอาเข่าทางหน้า
ข้างหน้า
เอาเข่าทางหน้ามันจะบอกข้าวไหมนั่นเออ ครับคนละทาง
เสียบตีน จุด
กรึบกรับพอดีเลย
โปเซ
ขับไปต้องซื้อเลย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอา
ไม่หรอกเน็บไป
เอฟซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะข้างในและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้สาวดวงกะหากะมาแต่ซื้อไม้กับพากระแตกับบ่าวจำมั่มกับสาลายใหญ่เนาะ
โอ้ยแต่มัน
โดยตอนนี้เฮาก็ซื้อไม้แป้นมากับพากระแตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดยมื้อนี้ซื้อ
บอกว่าเขาใส่เส้นมันก็แน่นแล้ว
ไม้แป้นกับเปลี่ยนห้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ค่ะไปซื้ออยู่ในเมืองเนาะอยู่ลำโพงเฮามื้อนี้เนาะ โดยก็เป็นจำนวนทั้งหมดสิบสามแผ่นเนาะก็เป็นเงินทางแม่บีเพิ่นฝากมาให้สะดวงกับบาวจำมั่มเนาะโดยก็มีพากระแตแล้วก็ไม้แป้นเนาะพี่น้องเนาะ โดยก็ทางแม่ฝากมาให้สะดวงก็จำนวนเงินอยู่สองล้าน
ทำนี่เลยบอลลุงสูนี่
ห้าแสนหกสิบเจ็ดพันเนาะก่อน
ให้มันเสมอนะอย่าให้มันดับไหน
อ๋อมันเสมอแหละ
อื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะแม่วีแม่ซีทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ฝากเงินมาให้สะดวงแล้วก็บ่าวจำมั่มซื้อไม้แป้นซื้อพากระแตในมื้อนี้เนาะขอให้แม่มีความสุขกายสบายใจความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะโดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหายจากพยาธิโรคาเนาะโดยก็ขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเนาะโดยบัดนี้เฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าทางลุงศูนย์เพิ่นเฮ็ดหยังแน่เนาะมื้อนี้เนาะโดย
สับสน
มันหัก
โดยเนาะอันนี้ก็ไม้แป้นเฮาซื้อมาใหม่เนาะพี่น้องเนาะก็คนละไม้ที่เฮาซื้อมื้อนั่นเนาะ
เดี๋ยวก็จะบอกวิธีให้ ก็ตอกแขนก็ ยกออกมาพี่ก่อนแค่แค่
แล้วก็คนละห้านเนาะ
เออ
ทั้งลุมก็พากระแตเนาะเอามาไว้
อ๋อนี่เขาตอกก็ได้
ถ้ามันน่าเกลียดโทษ
ก่อนเนาะ โดย
เพราะว่าให้เราดันเขาเด้
ไม้ตัวเฮาซื้อมาใหม่มันก็สีแดงเนาะแต่ว่าไม้เก่าเฮาซื้อมาตอนนั้นมันก็สีเหลืองเนาะ
ย่อ เอาเด้อ
คนละไม้คนละซื้อเนาะ
ใช้ละส่วนมา
โดย
บอกเขาตอกก่อน
ที่แปดในนี่ไพ่ใส่เบิดเลย
สบายดีเด้อหมดทุกคน สบายดีสบายดี
สบายด
เอาครับ
โดี ย ว่าจะมั่มสบายดี
สบายดี
โดย
เมื่อไรขย่อย
กำลังพากันตอกแป้นตอนนี้
นี่อยู่ห่ม มันมีวิธีนะให้ลูกจูรพันธ์
ถ้าจะมีผม
งัดเขา
อืม
ไปกับไม้แป้น ร่วมด้วยช่วยกัน
มันบ่เฮาบ่มีเล็กแม่นนี่เฮาต้องเอาใส่ไปวิธีการเอา
เออ เออ
ตอก
กลาง
เอา ตอก
เออ ดันเข้ามาบัด
ตอกไม้เขานะเออ
เอา
เว้ย
พอเอาเขาหลายเอาไม่
เออ
สีมืดๆเลยเนาะยายเทิง
ตอกเยี่ยมตอกรถแป้นน่ะ
อ่ะ
ห่านมันแจกจำได้
น่ะ
อ่อนคักบอยมั่ม
โอ้ ขัดแล้ว
ใหม่มันยังใหม่อะมันอ่อนอยู่แล้วเนาะ เบิ่งเพิ่นตอกคือสิม่วน
จักตอกนะใด คนตอกให้ตอกอะไรเออ
ขอไม่ตะปูน้อยนะคะได
โอ้ก็ไปตอกค้างใหม่เพราะเอาเจ้ามันเกะกะมันด่าก็ดีมันบ่แค้นก็ดี ตอกต้นไม้ก้อนปลาก้อนตัวนี้อ่า
ตอกเลยครับตอกเลย
เราไป เราไปทางนี้เดี๋ยว
ตอกมันแล้วด้วย
เอาเลขหกแกตอกนี่เอาเลขหาแล้วมันสั่น
มันมีตะปูหกเลย
บอกอยู่
นี่จะพูดหก
มันนั่นเด้งขึ้นเลย
มาแล้วมันถอน ปูสั่นนะ
สีมันตะกอนวะ บอกว่าตอกเป็นกระปุกมาตอกมาลงสักทีแน่อันนี้เอาแต่ปลายแหลมๆมันก็จะกระดอนจะตาจะพอ
ไปนะ
บอกว่าทุกคนเลย
อันนี้ก็มือกล้อง <laughs> สบายดี
มือกล่องหมักจบ <laughs> ก็อยากถือตาเจ้าของอ่ะเนาะ
ทางหน้ากันยังตอกเส้นเนาะเส้นพาทางครัว
ไอ้เนี่ย
ยังก็
กะสิเสียงดังในเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือได้ที่รอดที่ฮอดได้นี่เนาะ เป็นบ่พี่รอด ได้ที่ฮอดบ่เกิดเจ้านั้น
ผมมีวันเกิด
บ่มี
บ่ขึ้นมาลูกตก
ปลาเค้กใช่เด้น้องเฮา
ไม่มีวันเกิด
มีแต่วันหักบ่
อ้าวเออว่ะ
วันหัก หัวเขา
หัวเขา หัวเขา
เออนั่นแหละ
นี่ตอบแบบตัวนี้บอกบอกบอกเลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยเสียหาย งามแล้วมีซองฟองไง
แล้วแต่
อะไร ผมนะ
หายจะไม่ดี
ไอ้บน
เหงื่อจะข้าง
เอาห่อ
มื้อนี้อากาศเย็นเลยมื้อนี้
ทางนี้กับ ทางนี้กับทางนี้ก็ตอกแป้ง
โอ้
ทางนั้นก็ตอก
ทางนี้เพิ่นสิปูหมดแป้นอันสี่เมตรเลยเนาะเบื้องนั้นเพิ่นสิต่อเอา เพิ่นตักแป้นต่อเนาะเบื้องนั้นเพราะว่ามันแป้นบ่ถึง
ไม่
ทำมือเลย
เสียดออกมือแล้ว
เสียนเข้ามือแล้วบาดนี้
เขียนตั้มมื ตัวนี้เขายังไม่ได้คัดเนาะเอาเอาอันเอาหมูมามาคัดมัน
ได้ยินอยู่บ่
เอาลูกหมูมาคัด
เอามือลูกแม่
ลูกมันกะ มันกะเสียนตามมือคือลุงชูนแล้วอ่ะ เราจะได้เอาสีได้เอาลูกหมูมาคัดเนาะมือประมาณสองมือแหละ
ค่ะ ค่ะเพิ่นแล้วอันนี้ก่อนเนาะ
ให้มันแค่ตอกมันก็แค่ยังเขาเคยคัด
เพิ่นแล้วแล้วเพิ่นจะเอาลูกหมูมาคัดคัดแล้วมันก็สีเหลืองเพราะว่ามันเป็นไม้เหลืองเนาะ
อันนี้มัน แมน อันนี้มันมัน มันเป็นน้ำแบบเข้ามาแหละ เขาปกอยู่
มันกอง มันกองกันขึ้นแน่
บ่เขาเขาปกอยู่ แต่ว่ามันมันบ่แห้งเนาะเอามาแล้วก็เลยเป็นแนวนี้เออเพราะว่าคนบ่ได้ตากแดด
มันมันซ้อนกันขึ้นเด้ มันซ้อนกันขึ้นเลยมัน
แล้วมันก็เลยเป็นคราบกับหนึ่งมาบ่แม่นคนมันสาดมันก็เป็นเนาะ
อัน มันตกเนา
เออคนมันสาด
มันตกเนาเนาะ
สาดเออ
แต่ก็บ่มีปัญหาเนาะทางสร้างเพิ่นสิเอาลูกหมูมาคัดเพิ่น
เออจะเอามันมาคัด
ให้คราบดำๆมันมันออกไปเนาะ
ว่ามันอยู่ทางเครื่องมันซื่อๆมันบ่เป็นหยัง
แม่นแต่ว่าไม้ก็บ่เป็นไม้เศษเนาะเป็นไม้แป้นเนาะ
แม่ มันไม่แป้
ไม้แป้นปูนแหละ
นี่ก็เป็นแบบไข่มา
ตัด
บอกเลขมาอีกบ่วะ
แป้นใส่บอนที่อัน
เนาะ
ไม่ยัง
มามาบ่มันได้อมนั่นบ่
แป้นบ่อนั่นเนาะ
เอาไปว่าค่ะ
บอนที่แป้นต่ออะไรเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เพราะว่าแป้นแผ่นหนึ่งมันยาวแต่สี่เมตรแต่ว่าเฮือนเฮามันหกเมตรเจ็ดเมตรเพิ่นก็เลยตัดต่อกัน
เออหลุดเด้อ
จังว่าแล้ว โอเค ผมเจอผมว่า
กูเห็นไปยังปากน้ำอยู่แล้วเออจะไปเอื้อกเลย
ว่าดังหลายสาวหลายใหญ่
เป็นอะไรผม
บอยเห็นยังอยู่ทำไรเอื้อกซื่อๆเนาะ
ที่ว่าเจ้าโชคดีแล้วเจ้าเห็นน่ะ
กินยำบ่
บ่แม่นบ่แม่นบ่อัน บ่แลนไปเฮ็ดกันนะเฮ้ย
ทางงานลุงกะลุมปะนางเนาะ
ป่วยแม่คุณเจ้าลุง
พากันว่าหยอกปะนางเพิ่น
ว่า ลูกก็จะได้เป็นคือกันกับมัน ถ้ามาอยู่นี่เดือนหนึ่งเป็น
ตัวนี้ต่อตัว
สองยังบ่หรอกสอนค่ะสองค่ะแต่
ไม่ไม่สวยไม่
ไม่มันเลิกค่ะ
ไม่ กลาง
สวยลงไปเลย
คันว่าบอกคันมีกบให้อันนะกบอันเอาไว้เอากบมือเอาออกเอาเนาะ อันนี้บ่มี อ้อมกัน
ถากเอาคือจะถากมือน่ะเด้
พอดีบ่ใส่เบิ่งรู้ตัวนั้นน่ะพอดีบ่
ลุงจุด ตัวนี้กันไปเลยเนาะ กำลังเริ่ม
บ่
เออเอาลื่นเนาะ
จับเขาเบิ่งจับเขาเบิ่งมันอ้าบ่แหละ
โอ้มันไกล
มันมันกายได้หาครับ
แตกดูเหรียญ
เรื่องมันกาย
เออเรื่อง
แทบรู้ตัว
ของแค่แค่ว่าบอกแหละอันบอกกำห้องเด้อ
เหรียญนี้ได้กับฟ้าไปเลย
หักหักห่างเอาเป็นยังของแพง หน่อยเดียว ผัก
แคบแคบทางเอาก็ได้
เออแคบห่าง
ปัดข้างๆไปนี่ได้สาอัน
เอาตัวนี้ใส่เบิ่งตัวนี้นะ
ข้างๆก็เอาไม้แป้นใส่ ไปยังสิติดแป้นใส่ยื
แม่นบ่
นั่นมันลือ
ไม่แผ่นเดียว
หน้าสิบหากันที่แป้นตัวนี้
โอ้ นี่เด้ หน้าไม้อันบริซ้ำกันหมดนะ
เอาป้าวันนี้ก่อนตัวนี้
อืม
เอาขาก็ต้นเข้า
ปล่อยมาตกลงนี่
มีแต่แต่
โอ้ยเห็นบอก
มีแต่แต่ว่างว่างหันแล้วเอาซอขีดสักกล้อง
ระวังไหน ตกไหน
จะตกใจกินนี่
เอา
เออ
ลงไปขีดกล้อง
ตีนสรุปปอ
ขีดกล้องเอา
เออขีดกล้องเอา
ขีดในจังผ่า
ให้มันลงเลยใครแน่นี่
มาแคน
ตามมัน
ลงขาดที่ได้
แคน ลงไปขีดไว้
ขีดขีดกล้อง
แล้วขีดทั้งหลุม
ขีดทั้งหลุมเลยเห็นอะไร
ยังทางขีดทั้งลุมกับที่ปากออกกินนะ
ซอซอให้แคนในซอ
ใช้แค่นั้น
ออก
แค้นสีทงสอลงแล้ว
อยู่รูปแล้วอยู่รูปแล้วเอาซ้อนดิซ้อนดิ
โซ โซ
ว่า
เอาอันนี้เด้อ
ติ้นติ้นผลิตกระสลุปลงหมดคนนะไพ่แน่คำบุขาบมันนี่
อันนี้ ขีดขีดไปตามมันนี่เด้อนี่เด้อตามโอ้ยนี่แหละเอาวางลงวาง
เจ็บ เจ็บเติบอยู่ได้ไปห้องหมอ
วางมาแจกข้างนึง
เออเจ็บเติบอยู่กับมันขาบนี่แห้งเจ็บกลัวแล้วว่า
แล้วแหละนี่ มัน บ่ได้ต่ำได้เฮือนนี่
เออได้ได้แล้วมากี่โทษ
เห็นบ่ เนี่ยจัดเขา
ระวังเริ่มจะอยู่ไกล อยู่ได้
ขีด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 มันสุดเลยตามวาง แต่ละวางนั่น ทุนใครอยู่มันหนี สองวางนี่แหละ สามวาง
มันบ่ถึงมุมมันบ่ลง
อะไร
เออมัน
มันบ่เข้าร่องมันเด้
เออมันมีแผ่นน้อยแผ่นใหญ่ได้แผ่นน้อยแผ่น
มันมันมันใหญ่
หน้าหน้าไม่บ่
ใหญ่
อืม
เสมอกันหมดเลย
วันนี้นะไม้ตัวนี้ไม้ตัวเอามาใหม่นี่มันใหญ่ตัวนี้มันน้อยนี่
อืม
ยิงเขา เอาเอาขึ้นมานี่ เอาคิดขึ้นมาบ้าง เห็นบ่ห้อยจอย เออขาค้างนี่แหละ เดี๋ยวผ่า
ตอนนี้เฮาก็ปูแป้นแล้วหมดเลยเนาะ อันนั้นอย่าดื้อลูกจะนอนลูกตก บัดนี้ก็ สิตอก ไม่ยังเกาะ
ตกเส้นมันเนาะ
ไม่ เส้นบ่โอ้ยลืมสื่ออยู่เลยเลยได้ไหมเส้น
เซ็นไว้เซ็นไว้เซ็นไว้
เส้นหน่อยบ่
จำไว้นะคะเส้นเส้น
มีแต่เฮาอะตอกค้างมัน
เรื่องของการจ่ายเซ็นไว้เซ็นไว้ ไปจ่ายเจ็ดล่างตกใจว่ากูกินช่องล่างหนึ่งเหรอวะ
ตอนตอนตอนเส้นทมิตบอก
เออ เอาคือตลอดแล้วเอาแล้ว เราเห็นคือเมาดิเราเงินเรามีสองหมื่นบาทอยู่ตรง
อืม
แล้วก็หูอยู่ว่าเบียร์กูกินเท่าไหร่แล้ว
อืม
แล้วก็เห็นคือเมาแล้วเราจะลองใจ
ตอกอันนี้แล้วก็ใส่วงกบ
มาเขาไล่เงินเขาอ่ะเจ็ดล่าง เราบ้าเราอ่ะ ก็เจออยู่นะ เขาถอกทีมนะนะฮะ
อืม
ยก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 ผมดำ
อืม
เออ
สแลบสกแลบสกแลบ
เนี่ย
กำลังได้สองห้องเนาะตอกไม้กะ
เครื่องไหนมันเครื่องไหน
ตอกไม้ตรง
เครื่องเส้นแล้วเส้นปลายกลาง
เรื่อยอีกเรื่อยอีกแทกแทกแทก เร่งงานเร่งงาน
แล้วก็ได้ชิป ไปอีกนะคะ
มีแต่คนสูงๆเนาะตอกไม้กะ เตี้ยแต่สาวดวงผู้เดียวนี่แล้ว
นอนหลาย เลย
คือสิ <laughs> สิว่าเอาเนี่ย
โอ้มือกล้องอะ มือกล้องเรา
สบายสบายนะ
ไม่สบาย เป็นอะไรตาย บมันเป็นแบบหนักๆหัวเลยตอนนี้ ตีเซนมันของที่สอง
เอา ฉีดเลย
ข่อยยังเอิ้นตรงอยู่เลยนะยังบ่ได้เอิ้นเส้นเลยนะ
ปูนะครับ ปูด้วยมั้ย แต่บอก
ตีเซนของที่สองแล้วก็ซีซี ซีตีใหม่อ่ะนะอีกบ่ลงทุน ตีใหม่แบบนี่นี่นี่เนี่ยมะ
ที่มันเส้นธรรมดาแหละ
บอกว่าวงกบมันตีห้องมันเด้ตี
เออบ่ฮู้เขาบ่ได้เว้าแนวนั้นหรือว่าสิเฮ็ดนั่นนี่เลยบ่เลยเฮ็ดเป็นอัน
ไม่ควงมันน่ะเด้ทางควง
เห็ดเส้นตั้งเลยบริษัทฟองนะ
เออเฮ็ดตั้งเลย
เส้นตั้งเอินเส้นตั้งแต่วงกบมัน
คือว่า
สิ
เส้นนอนวงกบมันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือว่าจบเนาะ
พอมันสิได้ห้องวงกบแล้วก็ตั้งขึ้นตอกเติงตอกลง
โดย
แล้วแต่สูตรลงสูตรน่าจะแบบไหนเลย
บ่แล้วเฮาบ่ได้ใส่วงกบเด้เฮาก็ต้อง
ผู้เลื่อยก็มีผู้ตัดถ้าตอกก็มีอันนี้ผู้แทกต่างหากเนาะ
ตัวนี้เท่ากับแบ่ง แบ่งตัวนี้หัวท้ายแล้วก็ตอกไม้ใส่ แล้วก็ลองตัวนี้ขึ้น
ตอกมือนี่มืออื่นคือสิได้แอบนะลุงศูนย์
เออเนี่ยมือ เราต่อก็แอมนะ ที่สองก็ไอ้ตาสอง
ตอกแอบ
แอมเลยบ่นี่
ตัวตอนนี้อัน
อืมตอกอันนี้แล้วตอกขาดนี่ก็แอบ
นั้น แม่
แอมทั้งหัวก่อนบ่
แอบมาหมดเลย
โอ้
นี่ก็สิเด็ดนึงต้องไปตัดขากระจาก
ผู้หนึ่งแอมผู้หนึ่งตอกเนาะ
เรื่องคือ คือเล็กเลย
อืม
ส่งเล็กออกก่อน
บ่อัน
เนี่ยก็
คือตะกี้เนาะพาพา พากระจักเฮามันสิได้ห้องหนึ่งเลยเนาะลุงศูนย์ ซุมื้อเนี่ยมันน้อยลงเลย
ถ้าตะกายมาใส่มือได้จับนะ
สองแผ่นยังบ่อยากเต็มเลยนะ
อืม
เห็นอ้อมอยู่อันนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันสั่นผ้ากระแตะมันน้อย
แม่ตะกี้ฮะแผ่น
ผ้ากระแตะ
พากระแตะบ้านเฮาเอิ้นแต่พากระแตะ
ผ้าไม่เหี้ยเนาะลางคน
อย่าไปมั่งวงกบ
อืม
อย่ามั่งเด้อกายใส่บนอื่นนะ ครบนะ
ผ้าเด็กของเขา ปกติเฮาสิมี มีผิวเนาะลุงศูนย์
สิแบ่งเลยใส่สองอัน ใส่สองอันแล้วก็ตั้ง เบิ่งเนาะวัดวัดความยาว ห้าสิบไป ห้าสิบเก้า
ก็ละเอียด
บ่ได้บ่ลม
งานเนี่ยพอ ตีนมันสูงต่ำเนาะ
เลื่อยนะลงอีกเหรอวะลมบ่
เดี๋ยวตีนมัน
แบบนึงจับไปมันหูเลย
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าเผาแม่จะเผาเอาใจนะมันสิล่น
ใส่ลองซื่อ
ยังแท้อยู่ทางนี้
โอ้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้เนาะลูกตูน ได้สิฮอดปีใหม่แล้ว
เลื่อย
พูดมาเลย
เลื่อยอีกจักมือมื้อนี้วันที่สอง
วันที่สองอีกสิบประมือ
ก็สิได้เมื่อสมมัดสมมาพ่อแม่สมมัดสมมาผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
สิบสี่บ้านเฮา เหลืออีกสิบสองมื้อ
นับไปแล้วนี่
เหลืออีกสิบสองมื้อมื้อนี้วันที่สอง
อีกสองทิศ
ลุงซูนสงกรานต์นี่ก็มีเงินอะไรอยู่บ่มีเงินใช้อยู่บ่ลุงซูน
ทิศไป ไปสมมัดสมมาพ่อแม่จะบ้
บ่มีแล ว่ บ่มีแล้วอาศัยเงินโบนัสนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ได้เงินโบนัสอีก
เออพอได้ไปสมมาเนาะ
เออพอพอได้ไปสมัครมาพอได้พบสง
ผู้เฒ่าผู้แก่
มีแต่โบนัสบ่มีโอ่ทีบ่
ผู้เฒ่าผู้แก
เออโอที
ขอบุญขอคุณนะเพิ่น
โอทีบ่มีเด้
แม่แหละไอ้เราเด้
ต้อง ต้องมีโอทีก่อนนะจังมีโบนัส
สมมัดสมมาไปแล้ว
คือว่าจะมาเอื้อย
นี่
เออสมมัดสมมาเรื่อยไอ้ดอก
ถ้าอยากถ้าอยากได้
มาแต่มั่มก็สิไปสมมัดสมมาทั้งแม่เฒ่าทั้งแม่
ถ้าอยากได้โบนัสต้องเร่งเร่งมือหน่อยนะคะ
แล้วก็
ทำโอทีเยอะ
ทำโอทีเยอะ
สมมาแม่เฒ่าอยู่ข้างเงื่อนท่านเราร้อยปีเด้ แล้วยังย่างทันอยู่ไหนเราร้อยปี
ๆยังบ่ฮอด
หน้าแล้วแดงๆกันนู่น
เก้าสิบห้า
อีกบ่อีกสองปีก็ฮอดแหละ
เออเก้าสิบแปด
แล้วเก้าสิบแปดแหละเก้าสิบเก้าแล้วนี่
ๆราคาเงินนะบ่
เออข้างเงื่อนไม่เท่านางกันเด้ แล้วฮอดร้อยปีได้เลย
บ่บ่ได้ตัดออกบ่แคน
ข้างเฮือนเซโน
เออไปเห็นแล้ว
สมมาสมมาผู้เฒ่าและบ้านเฮากะ ขอบุญขอคุณนำผู้เฒ่าผู้แก่
อันเพิ่นเห็นอันเพิ่นเห็นลูกเฮาเลย ตนโนมาบ่ตนโนเห็นว่า
เป็นยังไง ลมบ่
เห็นคันเห็นละเอิ้นใส่เราใด
เดี๋ยวหันไปยังครบเลยก่อน
ตีนมันเหนียว เจอ มันเจอไม่ผูก
ห้าสิบแปดว่าเอาครบ
อืมเออห้าสิบแปด
ได้ยังไง
เช่นเช่นกลางเลย
ตอนนี้ก็เจียนตีนวงกบเนาะ สิใส่วงกบก่อนแล้วใส่บานประตูตำลังบานประตูปองเอี่ยม วงกบปองเอี่ยมเฮาก็ได้ใส่แล้วเนาะ มันนี่ก็สิใส่ห้องตัวนี้แล้วก็ต่อไปก็ห้องตัวนี้เนาะทั้งสองด้านเนาะ
คือ
เรื่อยไปทางเดียวมันจะเลย
แล้วมันมีเรื่องแนวไปแล้ว
อืม
เขาก็บ่ได้
คือเลยขับเลย
แต่วงกบบานประตูใหญ่
บ่ได้บังคับแล้วเรือมันไปแคว ปืนมาพีมันก็มา
ต้องมาหาแนว งัดแก้วมา มาแต่ละมือ เบ็ดมันไหน
มา มาสายหลาย
ให้มันจะซื่อๆเนาะ
อืม มันเกี่ยวได้แค่มันไป
เอายังบ่แล้วค่ะบ่ทันได้จักหน่อยเลยค่ะ
มันมันอยาก
มันเกิดเนาะ
เดี๋ยวไปไง
ถ้าเบิ่งแล้วมันเลือก
ฉะนั้นไปขายเดียว เดินไปขายเดียวเป็ดแกะนะ
เป็น
มันไปอินเดีย
ไปยัง
ลงทุนกับตัวน้อยมาใส่
ถึงมือออกรถมือ พืชแล้วห่วยตับเลือดออกเลย
มือของแท้เพิ่นว่าเลือดบ่ออกดอก <laughs>
ลองมือลองมือ
แต่ซื้อมานี่ยังบ่ได้พ้นจักเทื่อเลยเนาะเลื่อยเฮา
คือสิได้พ้นนี่หรอตอนนี้นะ
คนหมดแฮงบ่จักบ่แม่นเลื่อยบ่เข้าแต่คนน่ะหมดแฮง
แล้ว
<laughs> ลองตั้งลองเบิ่งบัดนี้
เลยนี่เดียวเลยเอาบ่
อ๋อเอาออกยังล่ะ
บ่ได้วอกบ่แล้วผู้บัตรใส่บานผู้
บ่มันอันนั้น
เอาเข่าทางนี้เอาเข่าทางหน้า
ข้างหน้า
เอาเข่าทางหน้ามันจะบอกข้าวไหมนั่นเออ
แฟนดีป่ะ
รับคนละข้าง
เสียบตีน จุด
กึบกับพอดีเลย
โปเซ
พูดสิพูดสิ
ยังบ่โป๊ะ
ตีเขาตีเขา ต่อเขาข้าง เออบอก เขาบอก
ถ้าจะไปทางหนา
ลูกดิ่ง
เอาสิ
เป็นท่านมีเนาะเอามา
ตาอีต้น เดี๋ยวตาอีต้นเนาะดุกดิ่ง
ขี่ล้วนๆแต่หลอดแนะนำ
ว่าลูกดิ่งบ่ได้เอามาเนาะ
ลูกดิ่งจำเป็นเลยนี่
ลูกดิ่งซูมกันนี่ ไอ้ไอ้กิหลอดคิดค้นเลย
สั่งหลอดบ่
ไอเดีย
เป็นอะไรใส่แล้ว
บ่พาบ่พา
เอาเขาอีก
เอาคู่เนาะเอามันเด้อเพื่อน
ที่มันยับ เอาเอาพูดส่วนพูด
แล้วเลยได้มา
โดยเนาะบัดนี้เพิ่นก็ใส่วงกบประตูห้องนี้แล้วเลยเนาะยังแต่สองห้องเนาะบัดนี้เนาะ โดยยังแต่เบื้องนี้แล้วก็ข้างเบื้องนั่นเนาะ จะหน่อยเพิ่นสิตอกใหม่ใส่อีกเนาะ โดยวันนี้สะดวกก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาแล้วก็กดติดตามให้สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อไปเนาะโดยขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวกแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะโดยขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บให้ได้ความไข้บ่ให้มีเนาะใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนเนาะอยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่ฝากเงินมาให้สะดวกแล้วก็บ่าวจำมั่มเนาะ ซื้อแป้นแล้วก็พากระแตเนาะในมื้อนี้เนาะ โดยก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะหายจากพยาธิโรคค่าใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้แม่ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะโดยจากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สบายดีเด้อ
สบายดี
โดย
เจ้าสบายดี